หมอคุยข่าวสนับสนุนโดยออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี
มาค่ะคุณผู้ชมค่ะเริ่มต้นสัปดาห์นี้เหมือนเดิมนะคะช่วงหมอคุยข่าวของเราค่ะสนับสนุนโดยออวิเต้นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสจากประเทศเกาหลีนะคะ พอพูดถึงผิวเกาหลีก็เป็นผิวในอุดมคตินะคะเป็นแบบว่าวัฒนธรรมที่เราแบบอยากเลียนแบบนะคะหรืออยากจะกินอาหารเกาหลีอะไรเงี้ยมันเป็นกระแส
อืม
เหมือนกันกับข่าววันนี้มันก็เป็นกระแสก็คือเรื่องของการกินชาบูค่ะคุณหมอค่ะ
อื ม
คือพอดีเนี่ยมีคนแชร์อยู่ในโซเชียลค่ะว่า
ค่ะ ค่ะ
มีคุณหมอเตือนใช่ไหมว่าน้ำซุปชาบูเนี่ยโซเดียมสูงอันตรายอย่าได้แคร์จ้ะถ้าคุณกินโซเดียมสูงปรี๊ดในน้ำซุปชาบูคุณแค่กินน้ำเปล่าแล้วออกกำลังกายมันช่วยขับโซเดียมได้คุณหมอก็เลยต้องออกโรงแล้วล่ะค่ะคุณหมอนะคะจากคณะแพทยศาสตร์ของรามานะคะท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาโรคไตเลยโดยเฉพาะเลยท่านบอกว่า
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เอาจริงๆเนี่ยมันได้นิดหน่อยจริงๆ 10-20% เท่านั้นเองซึ่ง
อืม ค่ะ
ถ้าคุณทำได้ที่แต่ไปกินชาบูแล้วคุณรีบดื่มน้ำเยอะๆหรือไปออกกำลังกายมันก็จะขับออกทางเหงื่อนะคะแต่ถ้าคุณทำไม่ได้มันก็จะทำให้คุณบริโภคโซเดียมสูงเกินหืรือถ้าคุณทานชาบูทุกวันหรือทานโซเดียมสูงทุกวันแต่คุณไม่สามารถดื่มน้ำได้เยอะทุกวันไม่สามารถออกกำลังกายได้เยอะทุกวันมันก็ไม่ถูกขับออกเพราะฉะนั้นทางที่ดีคุณหมอบอกว่าอย่าทานเยอะแล้วก็อย่าทานบ่อยนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยได้อย่างที่กระแสโซเชียลเขาบอกจริงๆทีนี้ต้องมาถามคุณหมอเพราะว่ามันจะได้เป็นความรู้และไปเตือนกันว่าถ้าเราบริโภคโซเดียมสูงๆเข้าไปอ่ะมันจะก่อให้เกิดอะไรกับร่างกายเราบ้างคะ
อืมอืม อืม อ ม อืม อืม จริงจริงค่ะ อืม โอ้โห มหาศาลคุณแม่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วโซเดียมเนี่ยเป็นสารอาหารหรือว่าเป็นเกลือแร่ที่มีความสำคัญต่อร่างกายอย่างเวลาเราจะเจาะเลือดเนี่ยเวลาเราดูสารเกลือแร่ในร่างกายเราต้องเจาะโซเดียมด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะจริงๆโซเดียมเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยในการปรับสมดุลพวกระดับความดันเลือดหรือว่าเป็นตัวที่ช่วยในการดึงน้ำอยู่ในร่างกายเพราะฉะนั้นมันจะรักษาระดับความดันเลือดแล้วก็รักษาความเป็นกรดด่างในร่างกาย
ค่ะ
คือมันมีข้อดีนะไม่ใช่ข้อไม่ดีเองแต่ว่าเมื่อไหร่ถ้าแบบนี้
ข้อดีก็มี ค่ะ
ถ้าคุณรับประทานโซเดียมในปริมาณสูงมันเกิดผลเสียทันทีเพราะอย่างเมื่อกี้เราบอกว่าโอเคมันดึงน้ำใช่ไหมรักษาระดับความดันเลือดของเรารักษาระดับน้ำในร่างกายรักษาสมดุลเกลือแร่ในร่างกายถ้าเรามีโซเดียมเยอะเกินไปในกระแสเลือดมันก็เป็นตัวที่ทำให้ดึงน้ำมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
งั้นดึงน้ำมากๆเกิดอะไรขึ้นบวม
อื
งั้นเราก็จะบวมน้ำ
ม ค่ะ
สาเหตุหนึ่งที่บางทีคนไข้มาบอกว่าทำไมแบบว่ารู้สึกว่าขาบวม
ขาบวม ค่ะ
หรือรู้สึกหน้าบวมหรือมือบวมอันนี้เป็นสาเหตุอันหนึ่ง
อืม ค่ะ
พอดึงน้ำเข้าไปในหลอดเลือดมากๆเกิดอะไรขึ้นก็จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคความดันโลหิตสูงมากขึ้น
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยเวลาที่มันดึงน้ำเข้ามาในหลอดเลือดมากๆก็ทำให้เราเหมือนกับกระหายน้ำมากขึ้นไปอีก
อืม
อะไรที่จะทำให้ร่างกายทำงานหนักขึ้นก็คือไตก็กลายเป็นว่าไตทำงานหนักแล้วก็ไม่จบไม่สิ้นนั้นเราก็จะเกิดปัญหาภาวะไตเสื่อม
หนัก ค่ะ
นอกจากความดันสูงที่จะมีปัญหาตามมาแล้วเนี่ยอันที่จะตามมาก็คือเบาหวาน
ค่ะ ค่ะ
นิ่วในไตเก๊าท์เมื่อเรามีความดันโลหิตสูงเรามีหลอดเลือดที่มีการอักเสบจากการที่มันมีโซเดียมในเลือดสูงๆก็ส่งผลทำให้เกิดเรามีปัญหาเรื่องของ
โอ้ย
โรคหัวใจหรือโรคที่เกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือด
ค่ะ อืม
เพราะนั้นก็จะไปเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดเป็นโรคหัวใจหรือว่าเสียชีวิตก่อนวัยได้
โอ้โห
เขามีการศึกษานะคุณแนนคนที่กินอาหารที่มีโซเดียมสูงๆจะมีความเสี่ยงการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหารสูงขึ้น
ค่ะ ว้าย
เพราะว่ามันทำให้เกิดการอักเสบ
ค่ะ
ในเยื่อบุของกระเพาะอาหาร
อืม ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการอักเสบเรื้อรังก็ไปเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดเป็นมะเร็ง
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆเนี่ยปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคนเนี่ยกินโซเดียมกันเยอะโดยที่ไม่รู้ว่าในอาหารที่เรากินน่ะมันมีโซเดียม
จริง จริง
โอเคถ้ามันเค็มอย่างน้ำปลาอย่างซอสอย่างน้ำมันหอยเนี่ยเรารู้นะ
ค่ะ ค่ะ ว่ามันชัวร์ๆล่ะ
ว่ามันชัวร์ๆเพราะมันมีรสเค็มแต่ถ้าบางทีมันอยู่ในผงชูรส
ค่ะ อืม
ผงชูรสเนี่ย
ค่ะ
ก็โซเดียม
ค่ะ
หรือถ้ามันอยู่ในกลุ่มพวกอาหารแปรรูป
ค่ะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขนมขบเคี้ยวทั้งหลาย
อืม
เราไม่รู้อาหารที่รสจัดๆเราไม่รู้จริงๆเนี่ย
คืออาหารที่ไม่มีรสเค็มไม่ใช่ว่าไม่มีโซเดียม
ถูกใช่
อืมต้องเข้าใจอันนี้ก่อนค่ะ
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโซเดียมที่ผสมอยู่เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่จะส่งผลโดยเฉพาะถ้าเราชอบทานอาหารนอกบ้านหรืออย่างเงี้ยอย่างในข่าวอยู่ในน้ำซุป
ค่ะ
เราก็ซดไปอร่อยแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นตัวที่สร้างให้เกิดปัญหากับสุขภาพของเราอย่างมากมาย
อืม ค่ะ ก็หลีกเลี่ยงแล้วก็จริงๆเขามีปริมาณโซเดียมนะคะให้ดูที่ฉลากก็ดูนิดนึงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันนะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ